แซ่บกระดอกกระเดียเลยค่ะ แซ่บหลายเนี่ย มื้อเนี่ยแซ่บอะ มีกินไม่มีกินก็คือขอให้มีส้มตำก็พอนะคะเจ้าขาอร่อยมากเลยจ้า ถึงจะมีอะไรไม่มีช่างมันเถอะขอมีมะละกอกับปลาแดกก็พอ ค่อยก็กินได้หมดแซ่บๆเด้อค่ะ อร่อยที่สุดในโลก เอาพิซซ่ามาแลกส้มตำก็บอกยอมเด้อค่ะ แซ่บหลายๆ
แน่หรือ
แน่จริง เอาพิซซ่ามาแลกส้มตำบอก
แหมตัวเผลอไปมองเลย
เอา ส้มตำแซ่บที่สุดนะ
ไปเอาถาดพิซซ่าเฉย
สำหรับหนูแลกพิซซ่าเอาส้มตำดีกว่านะ อร่อยที่สุด ไม่มีอะไรกินขอให้ส้มตำก็พอใจแล้ว
โอ้โหนี่ก็ work แล้วอ่ะอาหารผัก